บรรยากาศ การรอตักบาตรพระสงฆ์ในงานปริวาสกรรมวัดจัดสรรสงเคราะห์บ้านแบกจานตำบลสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ มีญาติโยมมารอตักบาตรหลายคนวันนี้วันที่ สามเดือนธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่คือบรรยากาศญาติโยมที่มารอตักบาตร สู้สู้ตักบาตรทำบุญตักบาตรกับพระสงฆ์จำนวนแปดสิบสองรูป งานปริวาสกรรม เจริญพรสาธุแต่งตัวอย่างหล่อเลย สาธุสาธุสาธุ
ตบมือ รู้เรื่องด้วยรู้ความด้วย
ญาติโยมมากหน้าหลายตาวันนี้ สาธุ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  วันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโกศลสมัติวัฒน์เป็นองค์แสดงธรรม
โอ้ลูกเอาหมดกะลานี่
มาได้สามคืนแล้ว
อะไรจะนุ่งครัว
อ่ามาได้สามคืนแล้ว พอดีเจ้าอาวาสเขาไม่ให้ทำอะไรให้อยู่เฉยๆ
บอกอยู่เฉยๆบอก
เป็น หมอนรองกระดูกเสื่อมไม่ค่อยสบายตัวเขาเลยให้อยู่เฉยๆเขาไม่ให้ทำอะไร ก็ให้มานั่งเฉยๆอย่าง
พอดีก็พ่อแม่ครูอาจารย์ของเราก็กำลัง ให้เดินจาริกรับศรัทธาญาติโยมของเรา ในเช้าวันนี้ซึ่งด้านหน้าของเรา ซึ่งมีรถเข็นอยู่ก็จะถวาย ดอกไม้ธูปเทียนของเรา ที่เราได้นำมาสักการะบูชานั่นเอง ตัดทุกสิ่งจริงแท้แค่สมมุติ กายมนุษย์จริงแท้แค่อาศัย โลกไร้สิ่งจริงแท้ล้วนแปรไป สิ่งที่ใช้จริงแท้แค่พระอี ก็ขอต้อนรับศรัทธาญาติโยมของเรา ชาวชุมชน บ้านเบกจา และชุมชนใกล้เคียงของเรา ที่มีจิตศรัทธาได้มาทนุบำรุงดูแลพระพุทธศาสนา ซึ่งวันนี้ของเราก็ได้มี พ่อแม่ครูบาอาจารย์จำนวนมากซึ่งมาเข้างานปริวาสกรรมปฏิบัติธรรมของเราณวัดจัดสรรสงเคราะห์นั่นเอง ซึ่ง เราได้มีโอกาสบริจาคทานรักษาศีล ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้กระทำซึ่งคุณงามความดีที่อยู่ใกล้ได้รับข่าวสารว่า งานปริวาสกรรมปฏิบัติธรรมของวัดจัดสรรสงเคราะห์ของเราได้กำหนดเกิดขึ้น ในคราวครั้งนี้ ก็มีจิตใจเป็นบุญกุศล ได้มาอย่าง บริจาคทาน รักษาศีลซึ่ง ประกอบด้วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเปี่ยมด้วยบุญบารมีซึ่งมีพระมหาเถระ พระเถระและนวกามัชฌิมะจำนวนมากซึ่งท่านได้เดินทางมา พักแบบทิพย์ เข้าเข้าสู่สถานธรรมของวัด จัดสรรสงเคราะห์ของเราในครั้งนี้ ก็ขออนุโมทนาแก่สาธุชนทั้งหลาย ผู้ที่ยังไม่ประมาทในชีวิตที่เรา รู้ในสิ่งที่เราควรกระทำคือคุณงามความดีนั่นเอง ทำดีย่อมได้ดีทำกุศลย่อมมาร่วม บริจาคทานรักษาศีลซึ่งประกอบด้วยโรงทานร้านอาหารป่าสน คุณ สะอาดเจริญวัฒน์คุณวิทยาบุญเลิศและคุณสมศรีจำนงและชาวบ้านโคกสมบูรณ์ของเรา ซึ่งนำโดยผู้ใหญ่นั่นเองและร้านโอเจริญยนต์ ตลาดอำเภอสังขะของเรา และชาวบ้านศรีนวลของเราที่มีผู้นำที่ได้พาลูกบ้านมาร่วมทำบุญบริจาคทานในคราวนี้ และชุมชนชาวบ้านโนนตะเบกอำเภอสังขะได้พาลูกบ้านมาร่วมทำบุญในคราวครั้งนี้ และชาวบ้าน ห้วยลึก มาร่วมและชาวบ้านห้วยนมเย็น และชาวบ้าน สะเกทองอำเภอปราสาท บ้านม่วงเจริญอำเภอ ปราสาทนั่นเอง และบ้านเหล่าทองอำเภอปราสาท และตามด้วยชาวบ้านน้องใหญ่หมู่สิบ ชาวบ้านศรีนวลหมู่เก้า และหมู่สิบสองซึ่งในเช้าวันนี้ เราผู้ที่เป็นพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เดินจาริก รับศรัทธาญาติโยมของเราในเช้าวันนี้ ก็ เต็มไปด้วยความ อิ่มเอิบ เราย่อมได้ซึ่งบุญกุศลของเราเอง การสะสมซึ่งบุญบารมีนั้นเราทำเองเราย่อมได้เองเช่นเดียวกัน กุศลที่เราทำนั้นเพื่อเป็นเสบียงบุญ เป็นบารมีเป็นสมุฏฐานในภพภูมิหน้าที่เราจะได้ รองรับเมื่อสุขหรือการที่ชีวิตของเราวายลงนั้น เราได้กระทำซึ่งคุณงามความดีในคราวครั้งนี้ถือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่จริงๆ ถือว่าเราเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต ที่เราเกิดมาเป็นคนในชาตินี้ เราได้เจอพุทธศาสนา ได้เจอพระพุทธ ได้เจอพระธรรม และได้เจอพระอริยสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวง ซึ่งตอนนี้มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราที่ท่านมาพบ ปฏิบัติพุทธาพิธีในคราวครั้งนี้จำนวนแปดสิบสองรูปองค์ถือว่าเป็น บุญอันยิ่งใหญ่ที่เรามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มารวมเป็นหมู่สงฆ์จำนวนมากทั้งสิ้น ซึ่งหาได้ยากที่เราจะเจอ พระภิกษุสงฆ์ผู้ใหญ่จำนวนมาก พระภิกษุเป็นเทวดาบุญของโลกไม่มีงานอื่นดียิ่งกว่า งานตรงนี้เป็นงานที่สะอาดแล้ว งานนี้เป็นงานที่ ประเสริฐแล้ว งานตรงนี้เป็นงานที่ เราตักตวงเอาซึ่งบุญบารมีและบุญเกียรติ ก็ขออนุโมทนาแก่สาธุชนทั้งหลายที่กล่าวมาแล้วก็ดี ที่ไม่ได้กล่าวก็ดี ที่ท่านมีจิตใจเป็นบุญกุศลนั้น ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญในสิ่งที่มุ่งหวังทั้งสิ้น ก็ขอกล่าวนาม ท่านผู้ที่มีจิตใจเป็นบุญกุศลอีกรอบหนึ่งเพื่อบอกกล่าวให้เราเทวดาทั้งหลายทั้งปวงพระภูมิเจ้าที่และญาติโยมทั้งหลายได้รับรู้ รายนามผู้ที่ได้กระทำซึ่งคุณงามความดีและบริจาคทานในคราวครั้งนี้ ซึ่งประกอบด้วยโรงทาน ร้านอาหารปลาสน ซึ่งนำด้วยความสะอาดเจริญวัด คุณนิตยาบุญธรรม และชาวบ้านศรีนวลหมู่สิบสอง ชาวบ้านหนองใหญ่หมู่สิบ และชาวบ้านโนนตะเบกอำเภอสังขะของเรา และชาวบ้านโดงซึ่งนำด้วยผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นผู้นำหมู่บ้านได้นำลูกบ้านมาร่วมทำบุญบริจาคทาน ในคราวครั้งนี้ และชุมชนชาวบ้านสังขะหมู่สี่ ชุมชนชาวบ้านสังขะหมู่สิบสี่
ชนชน
และประกอบด้วย ชาวบ้านห้วยลึก ชาวบ้านกล้วยร่มเย็น และชาวบ้านละเหล่าทอง อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์และชาวบ้านม่วงเจริญ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ของเราก็ขออนุโมทนา ในบุญกุศลในคราวครั้งนี้ที่ญาติโยมของเรา ที่ได้เดินทางมา จากแดนไกล จากหลายหมู่บ้านมารวมกันตรงนี้และขออนุโมทนาแก่คุณครูโรงเรียนจัดสรรสงเคราะห์ของเราที่ได้นำนักเรียนลูกหลานของเรามาร่วมทำบุญในคราวครั้งนี้ซึ่งคุณครูได้ ปลูกฝังเป็น